ดีจ้า ทำทำกับข้าวอีกแล้ว <coughs> วันนี้จะผัดขิงนะคะ ผัดขิงไก่ ผัดขิงใส่เนื้อไก่ วัตถุดิบจ้า วัตถุดิบก็ มีขิงเนี่ย เนี่ย กระเทียม พริกแดง เนื้อไก่จ้า นี่ใส่กระเทียมลงไปก่อนเลยจ้ะ กระเทียม เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ เจียวกระเทียมให้หอม ใส่พริกแดงลงไปจ้ะ ไก่จะผัดจ้ะ ไก่ผัดให้สุก ไก่ก็จะ กลายเป็น <laughs> กลายเป็นเนื้อขาก็เลย สับกะโลกโป๊กเป๊กไป ก็ชิ้นใหญ่หน่อยจ้ะ วัตถุดิบก็แล้วแต่เราจะใส่นะ จะเป็นเนื้ออกเนื้ออะไรก็ได้ ตามสะดวกเท่าที่เรามีจ้า ผัดไก่ให้สุกนะคะ ใช้เวลานิดนึงจ้ะ เออ ขิงที่ขึ้นจมูก ก็ใส่เครื่องปรุงลงไปจ้ะ เราจะปรุงก่อนหรือจะผัด ผัดก่อนก็ได้นะคะ บางคนก็ปรุงเนื้อไก่ก่อนจ้ะ ปรุงเครื่องปรุงกับเนื้อไก่ก่อน มันตามถนัดจ้ะ ตามถนัด ก็ผัดให้เข้าๆกันจ้ะ ขิงมีประโยชน์นะคะ ขิงเนี่ยมีประโยชน์ แก้หวัดต้านไวรัสได้จ้า ใส่เครื่องปรุงไปเลยจ้ะ เครื่องปรุงไม่มีอะไรมาก รสดี มากน้อยตามวัตถุดิบจ้า ผงชูรสสักหน่อยเพิ่ม รสชาติ ฝาเขียว น้ำมันหอยจ้า น้ำตาลจ้ะ เครื่องปรุงก็แค่นี้เองจ้ะ เดี๋ยวเราจะเหยาะน้ำเข้าไปอีกสักหน่อยนะคะ เหยาะน้ำเข้าไปนิดนึง เหยาะน้ำไปนิดนึงพอคลุกคลิกจ้าแล้วก็รอให้เขาเดือดจ้ะ รอให้เขาเดือดรอให้เขาสุกจ้ะ เดี๋ยวให้เขาเข้าเนื้อสักหน่อยเนาะ ให้เขาเข้าเนื้อสักหน่อยจ้ะ แค่นี้ก็แซ่บแล้วจ้า จะเป็นเครื่องในหรือจะเป็นเครื่องในหรือจะเป็นเนื้อไก่ก็ได้นะคะวัตถุดิบ ก็ตามที่เราชอบเลยจ้า ดูชิม ชิมสักหน่อยจ้ะชิมชิมชิม รสชาติก็ตามชอบเลยนะคะ สำหรับ วันนี้เมนูวันนี้แค่นี้ก็พอเสร็จแล้วจ้ะ เสร็จแล้วจ้า มาเทใส่ถาดกันนะคะ เรียบร้อยจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้า แซ่บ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 ด้วยกันนะคะ